สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมเช่นเคยครับวันนี้ทักทายทุกคนในค่ำคืนของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมศุกร์หน้าแล้วนะครับทุกคนวันศุกร์ที่ 4 นะครับ MotoGP จะเริ่มต้นขึ้นฤดูกาล 2022 นะครับสนามแรกที่โลเซลประเทศกาตาร์นะครับ ดังนั้น 1 สัปดาห์จากนี้ไปทุกคนนะครับเตรียมตัวเคลียร์เวลาเคลียร์งานเคลียร์ธุระเคลียร์อะไรก็แล้วแต่เอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับชมนะครับสนามเรียกว่าเป็นสนามที่มีความสำคัญมากๆใครที่ประสบความสำเร็จใครที่สามารถชนะใครที่สามารถมีโพเดียมได้นั่นก็หมายความว่า ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีมากๆนะครับช่องทางการรับชมก็ PPTV HD 36 นะครับนั่นคือฟรีทีวี ในส่วนของช่องทางออนไลน์ผมว่าทุกคนทราบกันดีแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเหมือนปีแล้วทุกประการเลยนะครับรับชมช่องไหนก็ตรงนั้นแหละนะ ตารางเวลายังไม่มีให้นะครับยังไม่มีให้แต่เราเข้าใจตรงกันว่ามันจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับในช่วงวันศุกร์วันเสาร์แต่แข่งยิงก็อาจจะดึกนิดนึงเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงตารางเวลาให้แล้วกันเนาะ แต่หัวข้อที่ผมจั่วมาในวันนี้เพื่อที่จะนำมาคุยมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ฟังเนี่ยอาจจะดูแรงไปนิดนึง บางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าฮะ ทุกคนลองคิดตามนะครับว่า KTM เนี่ยมีนักแข่งระดับแชมป์โลกเนี่ยระดับหัวแถวที่เป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางเนี่ยมาอยู่ในทีมเนี่ยเพียบเลยนะครับแต่พวกเขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในรุ่นใหญ่ นั่นก็เพราะว่าอาจจะเรื่องของระยะเวลาช่วงเวลาที่ยังไม่ยาวนานพอนะครับเรียกว่ากระดูกยังไม่แข็งเท่าไหร่ในเวทีพรีเมียร์คลาสใช่ไหม ดังนั้นในปีนี้เนี่ยก็จะมีนักแข่งที่เป็นระดับแชมป์โลกเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับในทีมก็คือทีม Tech 3 KTM นั่นก็คือเรมี่ การ์ดเนอร์ แต่พระเอกของงานที่เราจะคุยกันในคลิปรายการวันนี้ไม่ใช่เรมี่ การ์ดเนอร์นะครับแต่กลายเป็นราอูล เฟอร์นันเดส ผมตั้งข้อสงสัยว่าทำไม KTM เนี่ยต้องไปมีประเด็นเกี่ยวกับนักแข่งคนนี้ นะครับมากมายจนทำให้หลายๆคนมองว่า ตกลงว่าใครเป็นแชมป์โลก Moto2 กันแน่ระหว่างราอูล เฟอร์นันเดสหมายเลข 25 แล้วก็เรมี่ การ์ดเนอร์หมายเลข 87 บางคนอาจจะเพิ่งมาติดตามหรือว่าติดตามบ้างไม่ติดตามบ้างในรุ่นกลาง Moto2 เนี่ยอาจจะสงสัย เราอาจจะไม่ค่อยเห็นรายชื่อของเรมี่ การ์ดเนอร์เนี่ยโผล่ขึ้นมาใน ประเด็นข่าวใน Talk of the Town ของค่ายส้ม KTM สักเท่าไหร่ส่วนมากก็จะเป็นคนนี้แหละ ราอูล เฟอร์นันเดสที่ผมกำลังจะกล่าวถึงในวันนี้นะทุกคนในประเด็นที่เราจะโฟกัสไปก็คือเป็นในเรื่องของพิทไบเออร์นะครับแกสื่อสารออกมาก็คือเจ้าสำนักใหญ่ของทางค่ายส้มเขาเนี่ยบอกว่า ราอูล เฟอร์นันเดสเนี่ยก็ในตอนนี้เรียกว่าทีมต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะแบบว่ากล่อมเพื่อที่จะพยายามรั้งนักแข่งคนนี้เอาไว้นี่แหละฮะที่ผมสงสัยและผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆสงสัยเหมือนกับผมหรือเปล่าว่าแหม ฝากอนาคตในวันข้างหน้าไว้ที่นักแข่งคนนี้ หรือเปล่าอาจจะมองข้ามแชมป์โลกหมายเลข87ไหมแหมคิดถึงคิดแทนเรมี่การ์เนอร์เนี่ยน้อยใจไปเรียกว่าทำไมถึงไม่ค่อยพูดถึงผมบ้างเลยอ่ะ ทำไมพูดถึงแต่น้องลาอูจัง <laughs> นะฮะ มันมีประเด็นที่ตามต่อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะทุกคนนั่นก็คือความเห็นของทางราอูล เฟอร์นันเดสที่มีต่อ ต้นสังกัดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนัก มันจะมีความเห็นที่เรียกว่ามีเค้าโครงมาจากข่าวลือก่อนนั้นก็คือ ข่าวลือจาก2เรื่องแต่มันก็จะเป็นเรื่องราวมาจากเขาเดียวกันนะก็คือ การที่เจ้าตัวเองราอูล เฟอร์นันเดสเนี่ยไม่ค่อยปลื้ม KTM สักเท่าไหร่ถ้าจำเป็นที่จะต้องขึ้นมาในรุ่นใหญ่ นะฮะจริงๆใจเขาก็อยากจะอยู่ Moto2 อีกสักปีหนึ่งก่อนเสียด้วยซ้ำครับ ไม่อยากจะรีบขึ้นมา แล้วก็ในตอนนั้นมันจะมีข่าวลือว่าทั้ง Yamaha เองทั้ง Aprilia เองเนี่ยสนใจ นักแข่งดาวรุ่งคนนี้นะฮะ แต่นักแข่งหมายเลข25คนนี้เนี่ยพยายามให้ความเห็นโอนเอียงไปทาง Yamaha ว่า จริงๆถ้าเกิดว่าได้ขึ้นไปในรุ่นใหญ่เนี่ยเขามองว่าเขาน่าจะเหมาะสมกับรถแข่ง M1 ของ Yamaha มาก เขาอาจจะ ให้ความเห็นไปประมาณนี้ แต่ประเด็นนั้นมันไม่ได้ร้อนระอุจนทำให้พิทไบเกอร์จะต้องรีบแบบว่ารวบรัดตัดตอนนะครับดึงเจ้าตัวขึ้นมาเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาบานปลายก็คือ ประเด็นเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ต้นสังกัด ว่า จริงๆแล้วเนี่ย ทาง KTM ใน Moto2 เนี่ย อาจจะแบบว่าสนับสนุนเรมี่การ์เนอร์มากกว่าตัวเองไม่ค่อยมีความเป็นธรรมในการบริหารจัดการ นะครับเลยทำให้เจ้าตัวเนี่ย พลาดแชมป์โลก Moto2 ไปอย่างน่าเสียดายแพ้เรมี่การ์เนอร์แค่ไม่กี่แต้มครับ แล้วก็ เป็นการคว้าชัยชนะมากกว่าแชมป์โลกเสียอีกครับแต่ไม่ได้เป็นแชมป์โลกแล้วประเด็นนี้เขาก็เคืองนะฮะ ใครๆมองดูก็รู้นะฮะว่าเคืองไม่ค่อยพอใจ ประเด็นนี้มันก็เข้ามาปุ๊บจนทำให้สื่อเองก็แน่นอนนะเขาต้องการประเด็นต้องการ เรียกว่าจะเป็นหัวข้อข่าวเพื่อที่จะมาเขียนเนี่ย คำถามที่ยิงเข้าไปมันก็เลยอาจจะทำให้นักแข่งเองเนี่ย อาจจะตอบคำถามไปอาจจะแบบว่า แบบนั้นบ้างแบบนี้บ้างนะฮะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ของค่ายส้มเนี่ยต้องพยายามที่จะ เรียกว่าปรามพยายามที่จะแบบว่าแก้ไขสถานการณ์ไปที่ผมสังเกตเห็นในประมาณนั้นใช่ไหมครับ บอกว่าเนี่ย เหมือนเขาจะสนับสนุนเรมี่การ์เนอร์มากกว่าผมนะครับเหมือนไม่มีความยุติธรรมไม่แฟร์เลยนะฮะที่แบบว่ามันเป็นในแบบนี้ในการบริหารจัดการทีมนะฮะตอนนั้นก็คือใจไม่อยู่กับ KTM แล้วไง ใช่ไหม แล้วก็หลังจากนั้น ทุกอย่างมันก็ดีขึ้นหลังจากที่เรียกว่าเซ็นสัญญานะครับก็เซ็นทั้งคู่ก็คือเรมี่การ์เนอร์เซ็นก่อน แต่เซ็นก่อนกันได้ไม่นานนะไม่ถึงเดือนครับแล้วจากนั้นก็ดึงราอูล เฟอร์นานเดซขึ้นมาเซ็นต่อใน Tech 3 ไง เขาก็ให้สัมภาษณ์ไปว่าโอเคละผมขอจบทุกสิ่งทุกอย่างไว้แค่ในอดีตซึ่งในอดีตมันก็แค่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองนะฮะ แล้วก็จะโฟกัสไปที่อนาคต แล้วในส่วนของเพื่อนร่วมทีมเรมี่การ์เนอร์เนี่ยโอเคนะ ถ้าจะให้ไปนั่งกินข้าวไปร่วมโต๊ะกันได้ทำได้นะครับแต่จะให้เป็นเพื่อนที่สนิทกันเนี่ยก็คงไม่ใช่แบบนั้น นะครับนี่คือสิ่งที่ราอูล เฟอร์นานเดซสื่อสารออกมา แต่ทีนี้มาฟังทางบอสใหญ่ของ KTM นะครับพิทไบเออร์ว่ายังไง พิทไบเออร์ก็มองนะครับว่า สิ่งที่พวกเขากำลังจะพยายามทำอยู่ในตอนนี้ก็คือพยายามที่จะโน้มน้าว พยายามที่จะแบบว่า ดึงรั้งนักแข่งคนนี้เอาไว้กับทีม นะครับแล้วก็พูดถึงประเด็นในอดีตที่ผ่านมาว่าเอ๊ะทำไมไปให้สัมภาษณ์แบบนั้นทำไมไปโจมตีต้นสังกัดแบบนั้นเนี่ย พิทไบเออร์มองว่ามันเป็นในเรื่องของอารมณ์ของเด็กของวัยรุ่นนะครับแล้วนักแข่งพวกนี้เขาอยู่ในสนามนะครับชีวิตเขาเรียกว่าอยู่แต่กับ2ล้ออยู่แต่กับความเร็วแบบนั้นน่ะ ไม่ได้แบบว่าใช้ชีวิตเหมือนกับ เด็กๆวัยรุ่นปกติทั่วไปที่ควรจะเป็น ดังนั้นพอถอดหมวกกันน็อกออกปุ๊บเนี่ยก็จะเจอไมโครโฟนจ่อเจอสื่อสัมภาษณ์เจออะไรไปอย่างเงี้ย ในอารมณ์ในขณะนั้นนะครับนั่นก็ มันอาจจะมีความคิดเห็นที่เรียกว่า อาจจะแบบว่าทำให้ต้นสังกัดเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็ว่ากันไปในตามที่เราได้เห็นเนี่ยอยู่มันก็ไม่แปลกใจนะครับ นะเพราะว่า ตามสภาพการอารมณ์นะตรงนั้นมีความเสียดายทำไมผมไม่ชนะทำไมผมไม่ได้แชมป์ทำไมผมพลาดล้มทำไมถึงอะไรทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเวลาเจอไมโครโฟนจ่อเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็ขาดความยั้งคิดพิทไบเออร์มองว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็พูดถึงการ แข่งขันการต่อสู้แน่นอนนะครับว่ามันก็เป็นการดีนะฮะเขาก็ยังมองมุมนี้ว่าการแข่งขันในทีมเนี่ย มันก็ดีงามนะฮะที่ว่านักแข่งเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันก็คือต้องการที่จะประสบความสำเร็จที่สุด มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะตรงนั้น ดังนั้นเรามามองวิเคราะห์ตรงนี้นะครับว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้พิทไบเออร์เนี่ยต้องเรียกว่า ง้อนักแข่งคนนี้มาก ทั้งที่มีระดับแชมป์โลกอยู่ในมือ อยากให้เพื่อนๆลองมอง2คนนี้นะครับว่าหมายเลข87เรมี่การ์เนอร์ซึ่งเป็นแชมป์โลก Moto2 นะครับนักแข่งประสบการณ์สูงอยู่ใน Moto2 มานานหลายปีนะเพิ่ง ประสบความสำเร็จครั้งแรกหลังจากที่ย้ายมาซบ KTM ทีมใหม่ในปีที่แล้วนะฮะ กับนักแข่งที่เพิ่งขึ้นมาใน Moto2 ปีแล้วเป็น rookie หน้าใหม่เสียด้วยซ้ำแต่ก็มีโอกาสเขย่าบัลลังก์แชมป์โลก นี่ไงฮะเขาอาจจะมองสิ่งนี้หรือเปล่าฮะว่าปรากฏการณ์นะครับที่เรียกว่าสามารถโชว์ผลงานได้ดีตั้งแต่ปีแรกที่ลงมารุ่นนั้นน่ะ ก็เลยทำให้เรียกว่า อาจจะมองผ่านๆไปหลายปีนะฮะ อย่าลืมนะครับว่า ในปีนี้ราอูล เฟอร์นานเดสนั้นเป็นนักแข่งที่อายุน้อยที่สุดครับ21 ปี ในขณะที่เรมี่การ์เนอร์นั้น24 ปีแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่ามองถึงอนาคตไปไกลๆเนี่ย โอเคละเขาก็คงจะต้องการแบบว่าที่จะดึงที่จะสนับสนุนที่จะผลักดันได้เต็มที่ใช่ไหมครับทุกคน แล้วทีนี้ถ้ามันเป็นไปในแบบนี้ ทุกคนมองว่าโอกาสที่ KTM จะรั้งไว้เนี่ยมีเยอะไหม ตามจริงเนี่ยความเห็นส่วนตัวผมมองว่า มันก็มีนะครับแต่ผมขอเดาว่า 50-50 ดีกว่านะ ไม่มีอะไรการันตีนะครับว่าเขาเนี่ยจะอยู่กับทีม KTM ได้ หรือว่าจะไปไม่ไปอย่างไร มันก็จะมี 2-3 เงื่อนไขนะครับก็คือ เป็นหลักๆคือความประทับใจในตัวแข่ง RC16 ของ KTM นะครับ คืออย่าลืมนะครับว่า KTM เนี่ยเป็นทีมที่ใช้รถสเปคเดียวกันทั้งหมดเลย นะฮะนั่งทีมหลักก็คือทีม Factory นะครับของ แบรดบินเดอร์แล้วก็มิเกลโอลิเวล่า แล้วก็ทีมรองซึ่งก็คือทีม Tech 3 จริงๆเพชรไว้พยายามจะสื่อสารนะครับว่าอย่าเรียกแบบนี้เลย อย่าเรียกว่าเป็นทีมรองทีมสนับสนุนทีมคู่ค้าอะไรนะฮะก็คือ เรียกว่า มันมีศักดิ์ศรีเท่ากันเลยไม่อยากให้คิดว่าแหมจะไปสนับสนุนแต่88กับ33แล้วก็นักแข่งทีม Tech 3เนี่ยไม่ใช่เขาไม่อยากให้นักแข่งคิดแบบนั้นนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมว่ามันก็แฟร์ดีนะฮะ แต่แน่นอนนะฮะ ต่อให้ไม่สนับสนุนไม่อะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยรถมันก็คนละสีคนละค่ายคนละเบอร์อยู่แล้วถูกป่ะนะฮะ ดังนั้นมันอยู่ที่ความพอใจนะครับว่าของนักแข่งในปีนี้ ทุกคน กล้าที่จะฟันธงกล้าที่จะเดาไหมครับว่าราอูล เฟอร์นันเดสเนี่ย จะสามารถที่จะ โชว์ผลงานได้ดีแค่ไหนในปีแรก ของฤดูกาลของเจ้าตัวในพรีเมียร์คลาสในปีนี้เนี่ย นะครับ เอาง่ายๆว่าเราไม่ต้องไปคิดถึงเทียบเคียงกับนักแข่ง24คนหรอกเราเทียบเคียงแค่5คนนะครับเพราะว่าปีนี้มี rookie หน้าใหม่เนี่ย5คน นอกจากเพื่อนร่วมทีมก็คือโรเรมี่การ์เนอร์แล้วที่เป็นแชมป์โลกโมโตทูแล้วตัวเขาเองก็เป็นรองแชมป์โลกนะครับในปีแล้วก็มีมาโกเบเชกกี้ นะครับมีฟาบิโอดิจานนานโตนิโอ แล้วก็มีเด็กจาก โมโตทรีนะครับนั่นก็คือดารินบินเดอร์โผล่ขึ้นมาเนี่ย ก็แน่นอนนะครับว่าถ้ามองศักยภาพตรงนี้เนี่ยโอเคละพวกเขาทั้งคู่นะครับทั้งลาอูทั้ง การ์เนอร์เนี่ย อันนี้ก็คือมีโปรไฟล์ที่ดีที่สุดแต่รถแข่งดีที่สุดหรือเปล่า ถ้ามามองตรงนี้ ผลการ test รถของทีมโรงงานทีมใหญ่ เราก็ฟันธงได้ว่าไม่น่าจะใช่ทีมที่มีรถที่ดีที่สุดแต่โปรไฟล์นักแข่งนั้นดีที่สุด ดังนั้นในตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าฟอร์มมันป๊อกป๊อกแป๊กออกมาเนี่ย มีโอกาสไหมที่จะเจรจากับยามาฮ่าอีกครั้ง มีโอกาสไหมผมว่ามีนะฮะ อย่าลืมนะครับว่ายามาฮ่าถ้าเป็นทีมรองก่อน RNF ทีมเนี่ยของโดวิโซโซเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่านักแข่งจอมเก่าที่อายุมากที่สุดในตอนนี้ว่าย่าง37แล้วเนี่ย เขาจะ ไปได้ดีแค่ไหนนะครับกับ M1 รู้สึกว่าจะเป็นสเปคโรงงานด้วยมั้ง ถ้าเกิดว่าเขาไปไม่ดีเนี่ย บางทีแล้วซันลาซารี่เนี่ยอาจจะต้องทำการบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งดารินบินเดอร์นะครับถ้าเกิดว่าดันแล้วมันดูเหมือน อันนี้ขออภัยนะครับคือ ผมพยายามจะยกตัวอย่างว่ามันจะมีกรณีไหนบ้างที่จะเชื่อมโยงระหว่างยามาฮ่ามาถึงราอูไงถ้าสมมติดารินบินเดอร์ไม่ไหวไม่ได้ นะฮะแล้วทีนี้ประกอบกับราอูเขาไม่ happy กับ RC16 ของ KTM เนี่ยดีลมันอาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับทุกคนมันมีโอกาสหรือแม้กระทั่งทีมอื่นๆยังไงเสียผม ก็พูดเป็นมุมกว้างๆนะจริงๆอย่างทีม Honda Repsol Honda เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าโพสต์ปาโกโรเนี่ยผลงานจะดีขึ้นในหมายเลข44ครับเพราะว่าสัญญาก็หมดในปีนี้อายุตัวเองก็ย่างไม่ใช่ย่างสิเข้า30แล้ว30บวกแล้วไง นะครับ ดังนั้นเรามองตรงนี้มันก็มีรายชื่อที่เชื่อมโยงถ้าเกิดว่า มันอยู่ที่ว่าฝีไม้ลายมือที่เจ้าตัวหมายถึงว่าเราฟาร์นันเดสจะต้องแบบว่าพิสูจน์จริงๆนะครับว่าเขามีของจริงๆโดยที่ให้พวกเราหรือว่าให้ คนที่เป็นแมวมองทั้งหลายได้รู้ว่าอ๋อนี่ที่เขาไม่ประสบความสำเร็จในปีแรกที่เขาพลาดเนี่ยไม่ใช่เกี่ยวกับเขานะ มันเกี่ยวกับทีมมันเกี่ยวกับรถแข่งเองที่ไม่ดีก็ต้องแสดงศักยภาพตรงนั้นออกมาให้มันเห็นเด่นชัดนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าโชว์ผลงานได้ด้อยกว่าเพื่อนร่วมทีมนั่นก็คือเรมี่การ์ดเนอร์ อย่างเยอะเลยนะครับสมมุติว่าเรมี่อาจจะ เอาง่ายๆว่า อันดับห่างกันทุกสนามเนี่ยประมาณว่า ห่างกันประมาณ 4-5 อันดับขึ้นไปอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะไปโทษรถจะไปโทษทีมก็คงจะไม่ได้นะคงจะไม่มีข้ออ้างใช่ไหมคงจะต้องโทษตัวเองเป็นหลักไว้ก่อนนั่นแหละ แต่ถ้าพิสูจน์ตัวเองได้ว่าโอเคแหละก็ยังสามารถที่จะทำผลงานได้คู่คี่สูสีกับเรมี่การ์ดเนอร์หรือแม้กระทั่งอาจจะโชว์ผลงานได้ดีกว่าดังนั้นอาจจะกลับมาเป็น Talk of the Town อีกครั้งนะครับนักแข่งหมายเลข25 คนนี้ว่าแต่ละทีมก็สนใจนะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันนี้นะครับว่าตอนนี้มีเพียงนักแข่ง3คนเท่านั้นใช่ไหมครับที่ต่อสัญญากันไปแล้วก็มีสัญญาที่ค้างอยู่ถึงปีหน้าก็คือมาร์ค มาร์เกซ นะครับก็คือ มอร์บิเดลลี่แล้วก็ล่าสุดเปโก้บัญญาย่านอกนั้น21คนที่เหลือเนี่ยเรายังไม่ได้ รู้ชะตากรรมแน่ชัดของทั้งหมดนะครับว่าจะอยู่ต้นสังกัดเดิมไหมหรือว่าจะมีการสับค่ายเปลี่ยนทีมเปลี่ยนอะไรกันหรือเปล่าดังนั้นตรงนี้น่าสนใจนะครับว่า บางที ในอาจจะไม่ต้องถึงปีหน้าหรอกทุกอย่างมันมาเร็วไปเร็วไง ถ้าสมมติว่าเฟอร์นันเดสสามารถที่โชว์ผลงานได้ดีหรือจะไม่ดียังไงก็แล้วแต่ผมว่ามันมีผลกับ line up นักแข่งใน ที่จะต่อสัญญากันแน่ๆนะครับผมเข้าใจนะครับว่าเขาไม่รอนานหรอกนะคงจะต้องรีบสรุปรีบตัดสินใจอันนี้ผมพูดถึง line up นักแข่งนะครับตลาดนักแข่งโดยรวมเนี่ยว่า ทุกครั้งนี่มันจะนู่นนะฮะเสร็จสิ้นสนามสุดท้ายหรือว่าใกล้ๆจริงๆเนี่ยถึงจะมาคุยแต่ทุกวันนี้บางทียังไม่แข่งสนามแรกเลยต่อแล้ว ยังไม่แข่งยังไม่ถึงฤดูกาลนะครับโอเคลอยแพนักแข่งแล้วนี่มันมีให้เห็นอยู่บ่อยนะครับใน 2-3 ปีหลังมาเนี้ย นั่นก็คือมันเป็น เขาเรียกว่าทุกอย่างมันอยู่เฉยไม่ได้นะครับมันต้องรีบตัดสินใจต้องมาไวไปไวนิดนึงเพื่อความสำเร็จที่แต่ละค่ายแต่ละทีมเฝ้ารอใช่ไหมครับทุกคนอ้าวก็ขอเสียงค่ายส้มหน่อยครับ FC ของนักแข่งหมายเลข25 ราอูล เฟอร์นานเดส FC ของ KTM นะครับ จะเห็นอนาคตนักแข่งคนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างหรือแม้กระทั่งสนามแรกที่กำลังจะมาถึงในสัปดาห์กว่าๆเนี้ย จะเอาตัวรอดไหวหรือยังไงหรือเปล่านะครับพูดคุยกันให้เยอะๆนะครับใกล้ที่จะเข้าบรรยากาศแห่งความสุขของพวกเราชาว MotoGP แล้วนะครับดังนั้นก็มาคุยนะครับมาคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์กันให้เยอะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับในวันที่ผมเองก็ยอมรับว่าอาจจะไม่พร้อมนักนะครับไม่เหมือนกับเมื่อก่อนเพราะว่าความรับผิดชอบนะครับเริ่มที่จะเข้ามาเต็มไม้เต็มมือนะครับเคลียร์กันไม่หวาดไม่ไหวในแต่ละวันนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่คอยติดตามนะครับคอย support คอยสนับสนุนผมตลอดรู้สึกซึ้งใจมากๆครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีทุกคนครับ